สบายดีสบายดีมื้อนี้เฮากะจะมาเฮ็ดของกินแสงดาวให้เบิ่งเนาะว่า,าวิธีเฮ็ดมันเป็นแนวใดแล้วก็มีอย่างแน่คือจังมื้อนี้แมนเฮาก็จะมีผักสี่นิทมีหมักน้ำเต้าหรือว่าหมาักอึน้ำเต้าเนาะแล้วก็หมักสลีแล้วก็ดอกพะก,กาดแล้วก็หัวกระลดมื้อนี้เฮากะจะใส่ เป็นป่านิลให้พื้นเนะาะผ่านมาแม่เฮาใส่พวกป่าเซลมอนแต่วันนี้จะมาใส่ป่านินลละกาัอันนี้ก็จะเป็นข้าเครื่องจอกหรือว่าเครื่องหนึ่งของขับเนาะมาวันนี้เฮาก็มาเริ่มเห็ดกันเลยเนะาะคือเข้านี่แม่เฮาจะมาล้างก่อนล้างให้อาอนน้ำเขาน้ำมันน้ำเข้าทำอีกแล้วนะ ล่างจากสองสามน้ำแล้วคือวิธีเขาเห็ดนี่มันเขาจะเอาไปต้มต้มทั้งหมดนั่นเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ลูกเขาได้หนึ่งปีกับสามอาทิตย์แล้วเนาะเพื่อนก็จะกินเขาเา้าได้ง่ายขึ้นแบบว่าย่ำง่ายขึ้นจากที่ผ่านมาก็คือเขาจะแตะหรือว่าบดเอาเนาะแต่เขาต้องเบิ่งว่าลูกจะกินได้สำ d ด i นะมันจะมีแบบว่าตอนน้อยตอนปานกลาง สำหรับเฮานี N ่แมนกลางๆแน่เพราะว่าลูก How N Man, เฮานี่แมนเพื้นย่ำพื้นย่ำเก่งสินะ,ะหลังจากที่ว่าเขาล้างเขาแล้วเนาะเขาก็มาทอกไหมอแล้วก็ให้เอาน้ําที่ว่าล้างขนาะออกให้เบิดในเด้อแล้วคือ How N Man, เฮานี่แมนเขาจะใส่น้ําของเด็กน้อยตั้งหากเพราะว่า,อ,าอยู่นี่เขาเจะชิคายแบบน้ําของเด็กน้อยนะลูกเขาก็สิกินประมาณจนฮอดสามปีพุ่นละ ค่าบาให้กินให้ผู้ใหญ่ก็จึงเอาน้ําธรรมดาปกติเนาะอันน้านี่ก็เดะก็จะเป็นตุกแบบนี้แหละหาซื้อได้ง่ายงเลยแหละอยู่ห้างสินค้าห้างขายสรรพสินค้ายู่ไสก็มีเนะาะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่เอาน้ําดื่มตุกบริสุทธิ์เฮาหันมาใส่ก็ได้คืนนี้เฮาก็จะใส่หนึ่งจอกกับประมาณหนึ่งับเนะาะมาเฮาก็มาเตรียมค้างหม้อเลยบ้านนี้ ว่าเขาจะค้างหม้อไว้เ่อถ้าเราก็จึงจะไปซอยพักเนาะพอดีเนาะไฟนี่แมนเขาเห็ดไฟป่านกลางเพราะว่ามันจะค่อยๆหุ่งนะขันเขาเห็ดไฟแห้งหลายเดียวเขามันซิใหม่คือเขาหุงเข้าปกตินั่นแหละเขาใส่น้ําน้อยหนึ่งแล้วก็อัดฝาไว้เนาะมาบันนี้เขาจะลืมมาซอยพักกันเลยซอยนี่แมนเขาจะซอยเอืม คือเขาว่าไปทาพิดเนาะว่าเขาต้องเบิงก่อนว่าลูกเขานี่สามารถย่ําได้เนาใดคันว่าย่ําเก่งเขาก็ซอยตอนอาวใหญ่ในน้อยนึงถาว่ายังย่ําบทันเก่งกะให้ซอยตอนน้อยก่อนนะนะเพราะว่าเพื่อให้เพิ่นเฮียนย่ำนะนี่ก็แม่เฮาก็ตัดตัดตัดไปเลยเนาะตัดเปิดทุกอย่างเลย ตาของการซอยเนาะก็แล้วเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้เกือบได้กระตาหนึ่งมาต่อไปเฮากะสีมาซอยป่าของเฮาเนาะป่านี่ก็อยู่ในถงุงทังสิ้นมันเป็นป่าสดเลยได้อยู่นี่นะสปายยังวะกลางกระบอกต้องได้แสะออกกะเช่าเหดเป็นถุงมาแบบนี้ให้เลยล้างสะอาดเรียบร้อย ปลานี้ม้นเฮาจะซอยแปลว่าอืเป็นจตุรัสนะนะเพราะว่าคันซอยคันซอยตอนน้อยหลายมันก็จะเปื่อยมืดเนาะเฮาซอยตอนพอดีพอดีกะว่ามันซีบอลนปะเปื่อยแล้วกะอ่าโบยใหญ่เกินไปนะแล้วก็ปลานี้นี่มันก็จะอ่อนกว่าปลานอื่นเด้คันป่าพวกป่าเซีมอนหันก็จะซอยตอนน้อยกว่านี้เพราะว่าป่าเซีวมอนมันจะข็งแข็ง มา,มาบ่งเข่าเข่านี่แม่มันจะยังหวนได้สุกเด้อเพราะว่าเอาเห็ดไฟกลางมันบก่กเขานี่ก็มันก็กําลังอ่ากําลังแตงอะนะกาลังแตงบ่ถึงว่าไกล้สิสุกมันจะประมาณคคื่งๆนึงแล้วเป็นจยงซีเอาก็มีแตนเตรียมเอาผักใส่เลยเพราะว่าถ้าเอาเห็ดข่าสุกหลายนะเวลาเอาผักใส่แล้วมันเสียนเข้ามันก็สิเปื่อยเลยอะนะคือเฮาอยากให้เข้ามันเป็นเม็ดแน่น้อยนึงสิ สิประมาณนี้แล้วก็พักเอาพักลงเนี่แม่นเฮาก็บ่งว่าพักตัวใดมันสีไปบ่าอยากต้มๆดดน่ะน,นะเฮาก็เอาใส่ก่อนคือเขานี่จะเอามักสคสลีนใส่ก่อนแล้วก็จะเป็นพวกมักน้าเต้ากระลดแล้วก็ผัดดอกประกาศแม่นเฮาจะใส่สุดท้ายเนาะเพราะว่ามันมันสุกไวอันนั้นนะยองกันจังซีไปเลยเนาะแล้วสุดท้ายเฮาก็จึงเอาป่าใส่ ว่าป่านี่มันมันสุกมันมันสุกไวนะเอากระบอกจำเป็นต้องเอาใส่ทางลมมีแต่เอาใส่ไว้จังซีแล้วก็เติมน้ำใส่จากจอกหนึ่งสองจอกเบิ่งว่าบ่าใ้้น้าม,มันขึ้นหลายนะคือเฮามันจะใส่น้ำจอกเคืงใส่ให้มันนี่กะสุกแล้วเนาะสุกแล้วนี่ป้าใส่เวลาประมาณอ่อ ประมาณ10บนาทีไม่ล่ะคือเฮาประมาณ10นาท,มามานาทีมันก็จะเห็นปลาเป็นขาวๆจึงซีพักสีเหลืองๆน้อยนึงก็แสดงว่ามันสุกแล้วเราก็มาคนมันเนาะคนให้มันให้เอาเข่าขึ้นมาเอาผักไปทางลมสินะถ้าหากว่าคันเห็นแบบว่า,าน้ำมันน้อยเนาะกะ็เติมน้ำใส่น้อยหนึ่งนี่เด้แล้วละเด้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ สกินบอลทุกยามันก็จะเป็นเม็ดเขาก็จะเป็นเม็ดน้อยๆจะโปใหญ่ลายมาบัดรนี้เขาก็เตรียมจัดใส่ถ้วยได้บัดรนี้ได้เพื่อเซลปป้อนเพิ่นเออให้มันเย็นก่อนเนาะให้มันเย็นก่อนแล้วเขาก็สิไปป้อนคุณน้อยเบิร์กเพิ่นสกินบอเนาะบัดรนี้ในแมนเฮดเธอทําอิดเพราะว่าปกติแมนเขาจะเฮ็ดอ่าที่ผ่านมาเขาจะเฮ็ดอ่าปลาเซลมอนในเพิ่นกินมื้อนี้มาลองกินปลานิลเบิ่งมื้อนี้าเพิ่นเซียนเพิ่นสกินบอหรือว่าจังได คือแสงดาวเฮานี่เนาะก็จะกินประมาณสองจ่องใหญ่ตัวนี้นี่แหละสองบวงใหญ่ตัวนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปเบิรงนกันลเลยเราพนิจิกินเลยบอกกินเนาะ 干了干。 When you happy and you know, and you feel wonderful, when you happy and you know, smile. When you happy and you know, say hello. Hello. When you happy and you know, say hello. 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 No. Hello When you happy and you know, stomp your feet. When you happy and you know, stamp your feet. When you happy and you know and you feel one when you happy and you know stomp your feet <laughs> when you happy and you know high five high five when you happy and you know high five when you're happy you know, five. When you're happy and you know stomp your feet <laughs>